งานประทีปในงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีปบูชาพุทธ กตัญญู ประจำปี 2568 ณ สวนสาธารณะ 200 ปีบึงแก่นนคร วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2568 วันนี้เปิดครับเป็นเริ่มประกวดนะครับ ในวันออกพรรษานะครับ บริเวณถนนรอบบึงแก่นนคร เวที 200 ปีครับด้านหน้าเวที 200 ปีติดถนนรอบบึงแก่นนคร แวะมาเที่ยวได้นะครับวันนี้วันแรก เปิดงานตอนเย็นนี้นะครับตอนนี้คณะกรรมการทำงานเริ่มมาตรวจงาน บางก็ยังไม่เสร็จนะครับ ห้านประทีปนะครับถ้าสายอีสานเลยห้านประทีป เป็นห้านประทีปเขาตกแต่งแบบโบราณ อันนี้เป็นห้านประทีปของชมรมอดีตประธานชุมชน สนุกสนานกันไปครับตรงข้ามเยื้องๆกับ ศาลปืนเขากงมาขอนแก่นนะครับธนาคารชาตินะครับ ถนนรอบบึงทางเข้าบึงแก่นนคร ตรงมุงมังขอนแก่นนะครับแวะมาเที่ยวได้นะครับ นี่นะครับรูปแบบก็เป็นแบบนี้ครับสวยงามมากนะครับแต่ง เป็นศิลปวัฒนธรรมอีสานของขอนแก่นริมบึงแก่นนคร ประวัติวันออกพรรษาวันออกพรรษามีความสำคัญอย่างไรในพุทธ สมัยพุทธกาล พระบรมศาสตราจารย์เสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ขึ้นดาวดึงส์เทวโลก เพื่อแสวงพระสัจธรรมเทศนา จัตตะ ปะ กร ชาติธรรมโปรดพระนางสิริมหามารยา พระพุทธมารพระพุทธมาดาเมื่อปรารถนาออกพรรษาแล้วจึงเสด็จจากดาวดึงส์มาสู่มนุษย์โลกโดยเสด็จบันไดทิพย์ทั้งสามดังนี้ 1. บันไดทอง อยู่ทางด้านขวามือมีท้าว สหัสมณีพระพรหมกับหมู่บริษัทตามส่งเสด็จ 2 บันไดแก้วอยู่ตรงกลางเป็นทางเสด็จของพระบรมศาสตราจารย์พระบรมครู สำคัญ เจ้า 3 บันไดเงินอยู่ทางด้านซ้าย มีปัจจ สิงขร พรธรรม ทันเทพบุตรถึงพินสีผิว มันตังมะตูมสุข ดีดพินนำขบวนเสด็จไปในเบื้องหน้า เบื้องบนบันไดจุดยอดเขาพระ สุเนราชทั้ง ที่ตั้งแห่งดาวดึงส์ พบเทวโลก ก็ทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อย อันนี้เวทีนะครับเวที อยู่ด้านหน้าธนาคารชาติบึงแก่นนคร ไลฟ์สดให้ FC ได้ดูกันก่อน วันออกพรรษาหรือวันมหาปาราหรือวันพระพุทธเจ้าเปิดโลกซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระ ภิกษุสงฆ์ถือเป็นวันสิ้นสุดของการจำพรรษาตลอดระยะเวลา3 เดือนและเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์โดยบันไดทองบันไดแก้วและบันไดเงิน บันไดทองอยู่ด้านขวาสำหรับพวกเทวดาบันไดแก้วมณีอยู่ตรงกลางสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบันไดเงินอยู่ด้านซ้ายสำหรับ มหาพรหม พร้อมเปิดโลกทั้งสามเพื่อบันไดให้มนุษย์เทวดาและสัตว์นรกทั้งหลายได้มองเห็นซึ่งกันและกัน อีกทั้งแสดงธรรมเทศนาโปรดเทพ พระบุตรเทพทมารดาที่อยู่สวรรค์ ชั้นดุสิตชั้นสี่ ตามประเพณีวันออกพรรษาชาววัด ชาวบ้านหรือพุทธบริษัทก็จะพากันออกมาทำบุญ ตักบาตรเทโวหรือตักบาตรเทโวโรหณะเพื่อเป็นการรำลึกถึงพุทธประวัติตามประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ หานประทีปหานประทีปเป็นอีกหนึ่งในวัฒนธรรมประเพณีออกพรรษา จามวิถีท้องถิ่นของชาวอีสาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดขอนแก่น ประวัติความเป็นมา ประเพณีหานประทีป จะจัดขึ้นในวันออกพรรษาซึ่งจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11ของทุกปีโดยหานประทีปนั้นได้มีรากฐานความเชื่อทางพระพุทธศาสนาผสมผสาน กับวัฒนธรรมแบบล้านนา โดยได้มีการบันทึกว่าประเพณีนี้มีอายุยาวนานมาหลายร้อยปี วัฒนธรรมแบบล้านนาโดยได้มีการบันทึกว่าประเพณีนี้มีอายุยาวนานมาหลายร้อยปี ชาวบ้านจึงได้ใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงความเคารพต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและขอพรให้ครอบครัวและชุมชนได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความหมายและวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น รวมทั้งสร้างเสริมความสามัคคีในชุมชน การจุดโคมไฟหรือผางประทีปจึงเป็นสัญลักษณ์ ฝางประทีปจึงเป็นสัญลักษณ์ ของการนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตด้วยเหตุนี้ประเพณีฮานประทีปจึงมีคุณค่าแก่การอนุรักษ์และส่งเสริมเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รับรู้และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และรักษาสืบต่อกันมา มาเที่ยวได้ครับที่บึงแก่นนครนะครับ มีชุมชนต่างๆที่มาร่วมทำ รอบบึงแก่นนคร ใกล้ๆกับวัดโพ ศาลปู่ ตอนนี้ก็จะมีการประกวดกันนะครับเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูการทำงานร่วมกันนะ จะพาดูไปดูแต่ละกลุ่มครับไลฟ์สดทางช่อง YouTube จะดู เป็นการรวมตัวของชุมชน
สวัสดีครับ
จำได้ตั้งแต่อยู่ขามแก่น
ใช่ครับ
ตั้งแต่ที่อยู่สมาร์ทบอม
ครับ
ใช่ไหม
จำได้แล้วครับ
ตลาดสมาร์ทบอมไปเล่นแฟรี่
ครับ ครับผม
ไปทำอะไรเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นมาเป็นตัวแทนของเด็กและเยาวชนเทศบาลนครขอนแก่นในนามของสภาเด็กและเยาวชนครับปีนี้เข้าร่วมกับงานห้านประทีปด้วยครับ
นะ
ครับผม
เรียนจบแล้วเนาะ
ครับ
โอ้นานแล้วตั้งแต่ปี47
นานแล้วครับพี่
จำได้
ครับ
2547
ครับ
สมัยเรียนอยู่ขามแก่น
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างของสภาเด็กครับอันนี้จะเป็นห้างของทูบีครับ
ทูบี
ครับผม To Be Number One ครับและนี่ก็จะเป็นน้องๆสภาเด็กและเยาวชนของเราครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับไหนไหนอธิบายตรงนี้ให้พี่ฟังหน่อยของเราทำอะไร
ปีนี้คอนเซ็ปต์ของเราคือ ในวันออกพรรษาก็คือวันที่พระพุทธเจ้าเปิดทั้งสามโลกครับทีนี้เราใช้คอนเซ็ปต์ทั้งสามโลกไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์ สวรรค์แล้วก็นรกครับผมครับในโลกมนุษย์ก็จะมีมนุษย์มีคนมีสัตว์ครับตาม นี้เลยครับ
อืม
ในโลกของ โลกแห่งความตายก็จะมีตัวแทนแห่งเปรตครับผมมาด้วยแล้วก็จะมีสัตว์ในตำนานขึ้นมาด้วยครับแล้วก็ ในสวรรค์ก็จะมีเทพมีเทวาที่เราจำลองมาด้วยครับซึ่งทั้งวันออกพรรษาคือ
ครับ
จะมีความพิเศษก็คือทั้งสามโลกเปิด ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือว่าในนรกหรือมนุษย์เขาจะมองเห็นกัน
ครับ
ครับแล้วก็เพื่อจะให้ตักเตือนกันแล้วกันว่าในการทำผิดในเรื่องของ บาปบุญคุณโทษต่างๆครับผมพอเห็นกันเขาก็จะกลัว
อ๋อโอเค
คนที่อยู่ในนรกก็อยากจะขึ้นสวรรค์คนที่อยู่บนสวรรค์ก็อยากจะลงมาเกิดอย่างเงี้ยครับโดยมีผ่านตัวกลางของเราคือพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ครับและวันนี้เป็นวันที่พระพุทธองค์ลงมาโปรด พระมารดาด้วย แต่จริงๆแล้วพระองค์มาโปรดทุกคนครับครับผมแล้วก็
โอเค
พระพุทธองค์จะเสด็จอยู่บนสวงสวรรค์ไม่ใช่ชั้นดาวดึงส์เพราะชั้นดาวดึงส์คือสูงสุด
ครับ โอ
ครับพระพุทธองค์อยู่ชั้นสองชั้นสองคือชั้นกลางๆไม่สูงหรือต่ำไปครับ
ครับ
ในความหมายนี้ก็คือถ้าอยู่สูงไปข้างล่างจะขึ้นไปหาไม่ได้ ไปทำบุญด้วยไม่ได้ ถ้าอยู่ต่ำไปข้างบนจะข้ามลงมาไม่ได้พระพุทธองค์อยู่ชั้นกลางๆเพื่อให้ข้างบนลงมาได้ข้างล่างขึ้นมาได้ครับ
อ๋อครับอันนี้ของอะไรเลยนะชมรมอะไรนะ
สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครขอนแก่นครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไม่เจอแล้วเจองานเจอเรื่อย
ครับ
เจอน้องๆครับสมัย ทำการตลาดให้วิทยุอยู่ น้องเป็นทีมแดนเซอร์ น่าจะเป็นโรงเรียนขามแก่นนะถ้าจำไม่ผิดนานแล้วตั้งแต่ปี 2547 นะครับ ก็กิจกรรม ในชุมชนเมืองขอนแก่น น้องก็เล่าประวัติให้ฟังครับพอดีเสียงเพลงดังไว้หน่อย ศิลปวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา เมืองขอนแก่นนะครับ คนในชุมชนก็มาร่วมไม้ร่วมมือกัน มาทำ หาวัสดุมาทำกัน เสร็จภารกิจก็เตรียมมาประกวดกันนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก นี่ชุมชนนนทันหนึ่งนะครับวันนี้ของ To be number one ตัวนี้จะเป็นของ To be number one To be number one อากาศก็จะร้อนหน่อยฮะ เดี๋ยวก็เย็นแล้วครับ วันเทโวโรหณะหมายถึงวันที่พระเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในเวลาเช้าวันแรม1 ค่ำเดือน 11หลังจากที่พระองค์ทรงจำพรรษาที่นั่นเป็นเวลา3 เดือน ความสำคัญวันเทโวโรหณะเป็นวันที่มีการ ทำบุญตักบาตรที่พิเศษวันหนึ่งกล่าวคือในพรรษาหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แสดงพระ อภิธรรมโปรดพระมารดาและทรงจำพรรษา นี่ครับเรารักไว้ครับศิลปะบ้านเรา เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน ให้มาช่วยกัน ที่ถนนรอบบึงแก่นนครนะครับ หน้าบริเวณเวที สวนสาธารณะ200 ปี ติดถนนเลยนะครับเข้ามาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปได้นะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาถ่ายรูปเยอะอยู่นะฮะ มาถ่ายรูป การออกแบบ อันนี้เป็นใบมะพร้าวนะครับออกแบบ สวยงามเป็นพัดเป็นตาลปัตรนะครับ เอามะพร้าวมาทำเป็นตาลปัตร แต่ละชุมชนก็ทำไปด้วยกันสนุกสนานไปครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ชุมชนหนองใหญ่ 1-3 อันนี้จะเป็นลายรูปธงชาติไทยโดยเป็นข้าวเหนียวนะครับเอามา ขาวแดงน้ำเงินนะออกแบบ ไอเดียดีมากครับตาลปัตร การมะพร้าว ข้าวเหนียวอันนี้ก็จะมีผ้าขาวม้า ธง สวยงามครับสวยงาม ชุมชนหนองใหญ่ นี่เป็นงานฝีมือนะครับจะเป็นเรื่องราว ต้นกล้วย กลางคืนก็จะสวยนะครับจะจุดเทียน เทียนนี้จะจุดกลางคืนก็จะสว่างไสวสวยงาม
ฮัลโหล นะครับอีกเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับคณะกรรมการที่ให้คะแนนรอบที่หนึ่งนะครับเนาะเวลา 15:30 น.นะครับเนาะเตรียมความพร้อมนะครับเนาะมีเสือชุด
15:30 น. ก็จะมีคณะกรรมการ มาให้คะแนนนะครับ
หรือทีมงานนะครับประจำจุดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทางคณะกรรมการจะได้เดินตรวจให้คะแนนนะครับรอบที่หนึ่งนะครับในเวลา
คะแนน
15:30 น.นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ อื่นคนนะครับอื่นคนที่กลับไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังนะครับให้เตรียมพร้อมนะครับก็จะได้ต้อง
ชมรมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตเทศบาลนครขอนแก่น
คณะกรรมการเปิดนะครับในคะแนนรอบที่หนึ่ง ในเวลา 15:30 น.นะครับเนาะ
พุทธประวัติเสด็จจากดาวดึงส์
นะครับเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับท่านคณะกรรมการจะได้
ช่วยกันทำก่อนครับตรงนี้ยังไม่เสร็จ
ให้คะแนนนะครับในรอบที่หนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านประทีปนะครับเตรียมพร้อมนะครับในการ
บางชุมชนก็เสร็จแล้วนะครับ
รับนะครับต้อนรับการให้คะแนนของคณะกรรมการนะครับ ทางชุมชนท่านไหนที่กลับไปเปลี่ยนชุดนะครับก็เรียกค่อยๆเรียกทยอยเรียกกันมานะครับเพื่อจะเตรียมพร้อมบริเวณหน้าร้านประทีปของตนเองนะครับท่านไหนยังไม่เสร็จก็ตกแต่งนะครับให้เสร็จภายในเวลา
ประดับประดา
15:30 น.นะครับเพื่อให้ท่านคณะกรรมการได้ให้คะแนนในรอบที่หนึ่งในวันนี้ครับ
ประดับประดาครับ
คณะกรรมการก็มาถึงบริเวณหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตกลงกติกานะครับในการให้คะแนนในส่วนของร้านประทีปภายในปีนี้นะครับ
ต้องมาดูช่วงกลางคืนดีครับ จุดเทียนจะสวย เยอะมาก
ตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะได้ต้อนรับทางคณะกรรมการให้คะแนนในรอบที่หนึ่งนะครับขอนัดหมายในช่วงตอนเย็นนะครับจะมีพิธีเปิดนะครับเวลาประมาณ
ดาวเรือง ห่านกระทูบห่านกระทูบภาษาอีสานก็ห่านกระทูบ
19 นาฬิกานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านชรินทร์ทองสุขนะครับโดยจะจุดร้านประทีปนะครับขออนุญาตรบกวนทุกท่านนะครับ ป้ายกำลังไปครับท่านประธาน
บันไดมาแล้วก็เลยโปรยดอก
ครับ ป้ายทุกท่านนะครับกำลังไปติดเจ้าหน้าที่กำลังนำป้ายไปติดนะครับที่บริเวณหน้าร้านประทีปของทุกท่านนะครับเดี๋ยวนำป้ายไปกำลังทยอยไปนะครับ
สวยครับสวยมาก
ขอนัดหมายเวลา
มันเป็น
9 นาฬิกานะครับจะเริ่มพิธีเปิดร้านประทีปนะครับ เริ่มจุดเทียนนะครับในฮานประทีปหลักนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านชรินทร์ทองสุขนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
กล้วยไม้ เร่งกันครับ
นะครับ
ก็จะใกล้ถึงเวลาประกวดกันละ
ให้ทุกท่าน เตรียมพร้อมนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับช่วงเวลาดังกล่าวก็จะจุดพร้อมเพรียงกันนะครับในช่วงตอนนั้นนะครับก็จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับ
เอาป้ายมาติดแล้วครับชุมชน นี่ก็สำนักสวัสดิการการสังคมเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
ให้คณะกรรมการแล้วก็ชุมชนและก็องค์กรนะครับที่ร่วมงานฮานประทีปในปีนี้นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและท่าน
จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่น พระนครศรีโบรักษ์ชุมชนพระนครศรีโบรักษ์นะครับ
ทองไทยนะครับท่านรองผู้อำเภอนครขอนแก่นในเวลา 19 นาฬิกาในค่ำคืนนี้นะครับ
เป็นพญานาค มาเที่ยวกันนะครับที่เมืองขอนแก่นนะครับ มีลอยกระทง วันนี้ก็เป็นลอยกระทงวันแรก ขอนแก่นก็จะมีลอยกระทง 2 ครั้ง
หลังจากที่ให้คะแนนหลังจากที่มอบเกียรติบัตรนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการให้คะแนนในรอบที่ 2 นะครับในช่วงเวลา
ในวันนี้นะครับ ในเดือนตุลาแล้วก็ ลอยกระทงเดือน
19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับวันนี้จะให้คะแนนอยู่
พฤศจิกายนจะมี 2ครั้งนะครับ
2 รอบนะครับก็คือรอบแรกในเวลา
บางพื้นที่ทำไมขอนแก่นมีลอยกระทง2 ครั้งก็เป็นประเพณี
19 นาฬิกา 30 นาทีและ จะเริ่มพิธีเปิดในเวลา
ของขอนแก่นนะครับ
19 นาฬิกานะครับและให้คะแนนในรอบที่2เวลาประมาณ
ในวันออกพรรษา
19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับขอให้ทุกท่านเตรียมพร้อมในเวลาดังกล่าวนะครับ
ในวันออกพรรษา
ขอนัดหมายในพิธีเปิดนะครับในค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเริ่มพิธีเปิด
ตกแต่งประดาให้สวยงามครับเพราะว่ามีการ
โดยประมาณนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านชรินทร์ทองสุขนะครับจะเริ่มจุด
ประกวดกันนะครับ
เทียนนะครับในฮานประทีปหลักนะครับของเรานะครับบริเวณทางด้าน
ฐานประทีปชุมชนบ้านตูมนะครับตัวนี้บ้านตูม บ้านตูมก็อยู่รอบบึงนี่ครับ
นะครับทางด้าน
บ้านนนทันบ้านตูมบ้านตูมน้อย
นะครับที่ฮานประทีปหลักของเรานะครับพร้อมกับทุกท่านนะครับโดยผมจะเริ่มนับถอยหลังนะครับตั้งแต่10ถึง1 นะครับแล้วก็จะจุด
ประดับประดา จะอยู่ก็ตรงศาลเจ้าพ่อ
เริ่มจุดพร้อมกันนะครับทุกท่าน
บึงเขากงมาเมืองขอนแก่นเนี่ยนะครับ
นะครับของฮานประทีปพร้อมกันนะครับกับ
มาเที่ยวได้นะครับมาเที่ยวได้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ท่านผู้ว่าก็จะมาเปิดงาน
นะครับหลังจากนั้นนะครับท่านจะเดินชมนะครับฮานประทีปฮานที่1ถึงฮานที่13นะครับแล้วก็จะมอบเกียรติบัตรนะครับให้กับ
มี 13ฮ้านนะครับ
ทางท่านคณะกรรมการนะครับทั้ง5ท่านแล้วก็ทางชุมชนและองค์กรในวันนี้และท่านก็จะ
13 ชุมชน
ชม ฮานประทีปนะครับในลำดับที่14ถึง25นะครับและท่านก็จะเดินทางกลับนะครับบ้านพักนะครับหลังจากนั้นกรรมการก็จะให้คะแนนในรอบที่2นะครับในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณของวันนี้นะครับ
ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการทำงาน ชุมชนเทพรักษ์1นะครับ เป็นสร้างความสามัคคี ในชุมชน มีการประกวดกันนะครับ ตกแต่งไว้ก่อนครับวันนี้ ประเพณีออกพรรษา ลอยกระทง ชมฮานประทีป ที่บึงแก่นนคร ศิลปวัฒนธรรม
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลังนำป้ายนะครับของแต่ละชุมชนนะครับไปติดบริเวณหน้าร้านประทีปนะครับ ให้ทุกท่านนะครับกรุณาเช็คป้ายด้วยนะครับ ว่าป้ายที่ท่านเจ้าหน้าที่ไปติดให้นั้นตรงกับชุมชนหรือองค์กร
เลยต้องเร่งนะครับ
หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ด่วนด้วยนะครับเพราะว่าท่านคณะกรรมการจะให้
นี่ก็จะ ลายสวยงาม
คะแนนตามป้ายนะครับ ถ้าป้ายสลับกันนะครับทำให้คะแนนคลาดเคลื่อนได้นะครับขอให้ทุกท่านเช็คป้ายนะครับบริเวณหน้าร้านประทีปของทุกท่านนะครับ
ชุมชน 95 ก้าวหน้านคร
ว่าตรง กันหรือเปล่านะครับ ขอบคุณครับ
จะเป็นพื้นเป็นไม้ไผ่ ดอกไม้ต้นกล้วย
อาหารเสื้อผ้าเครื่องประดับสมุนไพรและสินค้าราคาประหยัดอีกมากมายในเทศกาลอาหารอร่อย4 ภาคของดีตลาดบางละมุงพบกันวันที่ 5 ถึง 2 ตุลาคมนี้
พาดูการทำงานนะครับวันนี้ หานประทีป หนองแวงเมืองเก่า2นี่เป็นฟักทอง นี่ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ หานประทีปในวันเทโวโรหณะ หานนี้มีดนตรีฟังด้วยนะครับ มีกีตาร์โปร่งฟังด้วยอันนี้ โอ้กีตาร์ไฟฟ้าเลย ชุมชนนนทัศน์นนชัย3นะครับตัวนี้ เป็น พืชผักพริก กับประดาสวยงาม ตกแต่งไปครับจนกว่าจะถึงเวลาคณะกรรมการมาตรวจนะครับ อากาศร้อนหน่อยแต่ว่าผู้คนมาทำก็มีความสุขนะครับ ว่าเป็นวันออกพรรษา เป็น คนมาด้วยใจทางชุมชน ได้ทำแล้วก็มีความสุขนะครับการออกแบบ นี่ก็เป็นประเพณีที่จัดทำสืบทอดต่อมานานแล้วครับ รอบบึงแก่นนคร ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้มาถ่ายรูปได้นะครับวันนี้ก็ยังประกวดเสร็จก็จนกว่าจะเสร็จงานถึงจะเก็บนะครับ แต่วันนี้เริ่มทำละสวยงาม เดี๋ยวรอการประกวด มาประดาด้วยดอกไม้กล้วย ดอกบัวดอกดาวเรือง ชุมชนหนองวัดพัฒนานะครับตัวนี้ หนองวัดพัฒนา
ตาดีตายมาเถอะ ไปไหนถือว่าอยู่ ในคอนเซปต์ทุกอย่างนะคะ เราไม่ทำผิดนะคะ
ชุมชนกศนนะครับ ก็ใกล้ๆทางรถไฟ
แล้วรถมาช่วงไหม
นี่จะเป็นต้นหนึ่ง
ไม่ยิงแน่ดอกไม้ มันคะ
นี่ก็เป็นออกแบบ
มันคะ มันคะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะ อยากเก็บพื้นที่ ในชุมชนนนทัน6ชุมชนนนทัน
ใส่แดดไปเลยเนาะเดี๋ยวมัน เพื่อจะเอาทั้งนี้มานี่ห้าคนนางมันเปียกทั้งนี้ไม่จังไหน นั่งรถเลยละ เพราะมันจะสิถือแดดนะทั้งนั้น
เป็นลายไทยเน้นลายไทย
สิถือแดดทั้งนั้นนะพี่
ลายไทย
นั่งมดจะว่าให้มันถือแดดแล้วมันก็สิแห้งนะ
หัวหน้าค่ะหัวหน้า
ตัวนี้เป็นชุมชนการเคหะ ชุมชนการเคหะ ประดับประดา ทาง อันนี้ก็นึกว่าผมเป็นกรรมการผมไม่ได้เป็นกรรมการผมมาไลฟ์สด YouTube ผมนะ คุณพ่อคุณแม่แม่ก็นึกว่าเป็นกรรมการ ไม่ได้เป็นกรรมการนะครับขอโทษด้วยครับผมมาไลฟ์สด เพื่อให้ FC ได้ชมกัน ทางช่อง YouTube นะครับ วันออกพรรษา ขึ้น15ค่ำเดือน11เป็นประเพณีอีสานบ้านเรานะครับ นี่ก็เป็นชุมชนนาคประเวศนะครับ ประเวศ สวยงาม นี่ข้าวตอก ข้าวตอกมี ใบเตยมีข้าวต้มมัดนะครับ ข้าวต้มมัดเขาทำจากข้าวเหนียว ยังไม่ได้เป็นกรรมการนะครับคุณแม่ คุณแม่เนี่ยว่าเป็นกรรมการ ชุมชนนนชัย2นะครับ ชุมชนนนชัย2สวยงาม เป็นเสื่อ ปู โอเคอันนี้พี่ชาย สวัสดีครับพี่ชาย
เชิญเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับผมไลฟ์สด YouTube
อ๋อเอาเลยครับเต็มที่เลยครับ
<laughs> อันนี้ชุมชนนนทัน7นะครับ ไลฟ์สด YouTube ให้ FC ได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ฮานประทีปนะเรียกว่าฮะ
ฮานประทีปฮานของชุมชนนนจันทร์7เนี่ย ได้แชมป์มาแล้ว6 ปีซ้อน
โอ้ได้แชมป์มาแล้ว6 ปี
ครับอันดับหนึ่งมา6 ปีซ้อนแล้ว ปีนี้เป็นปีที่7
ปีที่7
ครับ
จัดมากี่ปีแล้วพี่
โอ้ผมตั้งแต่ผมจำได้ก็มานี่แหละ6-7 ปีนี่แหละ
6 ปี ได้แชมป์มา6 ปีแล้ว
ใช่เพราะผมก็เพิ่งลงชุมชน
โอ้ลงมาทานนะฮะ
ไม่ฮะตอนนี้เป็นรองประธาน รอเกษียณจาก
TUT
โทรคมนาคมแห่งชาติ
เกษียณกี่ปีแล้ว
2 ปีตั้งปี 66 ครับก็มาเนี่ยก็เข้ามาช่วยชุมชน
โอเคครับ ดีดีครับดีดีพี่ดี ครับ
เชิญตามสบาย
ได้ครับได้ครับวันนี้แชมป์6 สมัยนะครับ ชุมชนนนทัน7เนี่ย โอ้ลายสวยต้นไม้กิ่งไผ่สวยงามมาก
เลยครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ชม
<laughs> แชมป์7แชมป์6 สมัยเนาะ <laughs> ใหญ่ฮะ ชุมชนนนทัน7เป็นแชมป์6 สมัยแล้วครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ชุมชนวัดธาตุนะครับ นี้ชุมชนโนนหนองวัดสี่ โนนหนองวัดสี่ การประกวดทานประทีป ในงานประเพณีออกพรรษาลอยประทีป บูชาพุทธกตัญญูณสวนสาธารณะ200 ปีบึงแก่นนครนะครับมาเที่ยวกันนะครับ 5-7 ตุลาคม 2568 ด้านในก็จะมีหมอลำมีขาย สินค้ามากมายนะครับมาเที่ยวกันนะครับ จุดนี้ก็จุดประกวด เอาเลี้ยงเด้อวัดธาตุเลี้ยงเด้อ วัดธาตุเลี้ยงเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่ใกล้แชมป์6 สมัยเนาะ <laughs> ใกล้แชมป์6 สมัยดิ เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป วัดธาตุมาแห้งเพราะวัดธาตุ <laughs> ขออนุญาตไลฟ์สดให้ FC ได้ ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภาพนิ่ง สวัสดีครับขอบคุณมากครับ